สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้าแอ๊ด Channel ครับผม มาพี่น้องมา หาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ครับ หมายป่าครับ อุ้ย เจอคุณครับ ข้างหลังครับ อุ้ย นี่ครับ
ดอกงาม
ๆ สวยๆ ครับ นี่ครับ งามๆ บานๆ ครับ
เอาไว้ก่อน
สวยๆ ครับผม
นี่เอาไว้ก่อน ปิดไว้
2 วันมาใหม่เหรอ นี่ครับ ทางพี้ก็มีครับพี่น้อง เฮ้ย ทางพี้ก็มีครับ มีอยู่นั่น เต็มอยู่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ กำลังขึ้นครับ จีสวยๆ ครับ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว วันนี้ เหลือไหมจ๊ะ อยู่ข้างบนที่สูงน่าจะมีอยู่นะ
มี เดี๋ยวหาผ้ารองก่อน
ฮะ
หาถุงรองก่อน
นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง สามสี่ดอกครับ
เนี่ย
ดอกสวยๆ ครับ กำลังโผล่ดินมาเลยพี่น้อง
โอ้ย เสียดาย เดี๋ยว แต่ก็ตรงนู้นตรงนี้นะ เก็บเอาให้หมด
ไปครับ ติดตามผลงานกันต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวพาขึ้นไปดอยสูงๆ ครับ โอเคครับผม มาครับ มาครับ นะครับ นี่ครับ โอ้ พี่น้อง ย่างมาบักไกลครับ โอ้ ตัวเน่าก็เน่าไปแล้วครับ เชื้อมัน นี่ครับผม จีหน่อยๆ ครับ นี่ครับ พอได้ครับ โอ้ น้องโอบครับ
พุ่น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 
เห็นอยู่ โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ พี่น้องเร็วๆพ่อน้องโอบครับนี่
ขนเอ้ยขนมาติ
นี่ครับ โอ้ยก็นึกว่าไผ่
ตะวัดที่หายเนี่ย
ฮะ
ตะวัด
ตวัด
น้องโอบได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับนี่
โอ้
ได้เฮ็ดละโงกครับ
ที่ไหนมาเห็นละโงกอ่ะ
ผมก็หาอยู่ข้างล่างนี่แหละ ก็ได้ไปหาไก่เด้
ไทยน้องโอบเนี่ยโอ้พ่อน้องโอบครับโอ้
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีเอฟทรง FC นะครับเสียโอบครับ
FC นะเอส
โอ้ มาได้เท่าไหร่ครับนี่มึงครับ
นี่เก็บฮอตพักไอ้ แกงไส้เห็ด ได้เก็บมาอยู่ป่ะ
หมดแล้ว
อ่ะ
ว่าเป็นยังว่ายังเดี๋ยวลงไปก็เอา
แบ่งไป
เป็นยัง
เก็บมาหลายอยู่เสียเวลาเก็บ อ่ะแบ่งไปโลด
น้องโอบน้ำใจมากเลยครับ
ขนเอ้ยขนหน้ามาพ่อหน่อยแอด ถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากพ่อดอก
<laughs> เฮ้ยเอาเดี๋ยวมึง
ทำไม
แย่งเฮ็ดไปหมด อ้าวอีกเยอะกว่า
มันจะยังมานึกว่า ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยองหนึ่งไง
แต่วัดหายอ่ะ
ใส่เสียคือข่อยอยู่อ่ะ
คล้ายๆกันนี่แหละมาครับพี่น้อง เราหาเก็บเห็ดกันครับผม อีกแล้วมานี่พออีกแล้วครับ โอ้ดอกไงอะ บานครับ ทงเลยอันนี้ บานพาวเวอร์เลยครับ
แข็งไหม
แกน่ะ เดี๋ยวอยู่
ตำปุ่น ตำปุ่นได้อยู่
ไปครับ ต่อพี่น้อง มึงครับขึ้นมาเขาครับมึงรถครับ เขาสูงเลยครับ อุ้ยพอแล้วครับ โอ้สวยๆครับ มันเป็นจีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับสวยๆครับผม นี่ครับอีกดอกนึงครับ สวยๆครับผมสองดอกแล้วครับละโงกไงครับ สวยๆครับ สวยๆเลยพี่น้อง เห็ดละโงกยักษ์ครับพี่น้องนะดอกนึงครับ นี่ครับ
ตรงนู้นอ่ะ
นี่ครับ อุ้ย สองดอกงามๆเลยพี่น้อง สวยมากครับ
ขึ้นดูข้างบนไหมนู่น
ให้น้องป้อมครับ กำลังได้ครับ ครับนี่ครับพี่น้องครับ
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้เลยนี่ นี่ครับ สองดอกครับ
โอ้ยว่าถืกน้ำแล้วมันอีหยัง ขี้ดินขึ้น
ขี้ดินขึ้นไหล
เออ
ฝนตกแล้วมั้ง
ตกขึ้น
สี่ดอกครับ
ไปถ้าพูดไปป้อม
ไป
ไปเบี่ยงขวาไป
ไปครับ เบี่ยงขวาไปครับ หาพี่น้องมา นี่ครับ กลับแล้วครับ ได้ครับ ประมาณนี้ครับ เห็ดครับ นี่ครับ
ว้าว ว้าว
ของกระตาครับ โอเคครับผม มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ไปครับผม ขอบคุณครับ กับทีมงานน้าแอ๊ด Channel ครับผม โอเคครับ